หลายๆคนที่สูบบุหรี่นะครับแล้วก็ติดไปแล้วเนี่ยคงจะมีความคิดว่าอยากจะเลิกบุหรี่กันใช่ไหมครับเพราะว่าการเลิกบุหรี่นั้นถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับปอดของคุณเลยแล้วจะเลิกยังไงดีนะครับวันนี้ก็จะมาดู 4 วิธีในการเลิกบุหรี่กันครับวิธีที่1นะครับง่ายมากเลยก็คือเรื่องของกำลังใจนั่นเองควรจะต้องบอกคนรอบข้างคนใกล้ตัวของเรานะครับว่าเรามีความมุ่งมั่นความตั้งใจในการที่จะเลิกบุหรี่นะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนทำให้ใจเรานั้นสามารถที่จะสู้แล้วสามารถจะเลิกบุหรี่ได้ครับวิธีที่2ครับนั่นก็คือหาตัวช่วยทดแทนนิโคตินนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าไม่ว่าจะเป็นในบุหรี่มวนหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งก็คือนิโคตินทำให้เกิดการเสพติดครับเพราะฉะนั้นจะต้องหาตัวช่วยนะครับเพื่อลดปริมาณนิโคตินลงไปทีละน้อยๆครับลดอาการในการถอนยาในช่วงแรกเช่นในเรื่องของแผ่นแปะนิโคตินหรือว่าหมากฝรั่งที่มีส่วนผสมของนิโคตินครับข้อต่อมานะครับนั่นก็คือการหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นครับโดยเฉพาะการไปในสถานที่หรือว่าการมีสิ่งแวดล้อมที่ยังทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวนะครับกลางคืนการไปเจอเพื่อนที่ยังสูบบุหรี่อยู่พวกนี้ก็จะกระตุ้นให้เราอยากจะสูบบุหรี่กลับมาอีกครั้งครับ และวิธีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญครับซึ่งในปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐก็ให้การสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นเช่นในเรื่องของสายด่วนในการเลิกบุหรี่นะครับก็สามารถที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลิกบุหรี่ได้ดีเลยครับบุหรี่เลิกได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริงครับ